อ๋อเดี๋ยวเจ๊หน้าบอกหน่อย
โอ้โห
ไม่มีเสียงนะพี่
อา บี บี เอ สู้ไหม บี บีเอ
พี่จีรับคนด้วย
อา บี บี เอ สู้ บี บี เอ สู้นะครับโอ้โห
ใครลงแทนอ่ะ
ไม่มี
โอ้
ไม่มีแทน
โอ้
มันจริงๆครับ
เอา บี บี เอ ครับ โอ้โห เอาชุดยาวเลยอาจารย์ชุดไปแล้ว
เอาละบีเอ
โอ้ยาวไป
เพื่อนสุดท้ายไป
ยังติดครับ
ใจเย็นอีกชุดใจเลย
เอาเบอร์หนึ่ง
บีเอ
เบอร์หนึ่ง
โอ้บีเอ
โอ้โหอยู่ข้างหลังครับโดนยาวมา
ไม่ถึงครับ
โอ้โห
โอ้
เอาเบอร์สิบสอง
บีเอบีเอ
อ้าวลูกนี้ยังไงครับฟาว
เปล่าครับ
ครับ
โอ้
โอ้เบอร์หกคนนี้เล่นดีนะอาจารย์
ไปเชียร์ด้วยดิ
โอ้โห
เขาเชียร์ฝ่ายไหนยังไม่รู้เลยนะ
ฝ่ายเราดิ
อา บี บี ครับ
จะเป็นพิธีมอบรางวัลนะครับขอเรียนเชิญนักกีฬาเข้าแถวตรงกลางเลยครับ
ครับ ครับครับโอ้
กรรมการด้วยนะครับขอเรียนเชิญด้วยนะครับเพราะเดี๋ยวมี ของรางวัลเล็กๆน้อยๆให้ครับเข้าแถวเลยครับเข้าแถวเลยครับ
ขอเบิกค่ากองเชียร์
โอ้มันมาก
ที่รับถ้วยนะครับ
ครับ
ขอเชิญพี่สมพลนะสงขลาตรงนี้เลยครับ
โอ้โห
โอ้ยเหงื่อแตกเลย
ก็สรุปนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็รางวัลชนะเลิศนะครับ เดี๋ยวขอมอบจากรางวัล รองที่สุดก่อนแล้วกันนะครับเริ่มจากฟุตบอลก่อนนะครับ นักกีฬามาเข้าแถวด้วยครับ เข้าแถวกันเลยครับนักกีฬาเดี๋ยวมอบถ้วยให้นะครับ เอ่อตากล้องพร้อมไหมครับตากล้อง
แลกเสื้อไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวค่อยคุยกัน
มากเลยกันไม่ได้สักลูก กิ๊บไปเชิญถ้วย
เอ่อเดี๋ยว เข้าแถวกันเลยครับเข้าแถวกันเลย
ถ่ายต่อเลยพี่ตุล
แอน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 ถ่ายถ่ายหน่อยไอ้กิ๊บไปเชิญถ้วย
ถ่ายไปสิ
เชิญนักกีฬานะครับลงสนามนิดนึง นักกีฬาฟุตบอลด้วยนะครับนักกีฬาฟุตบอลนะครับทุกทีมเลยนะครับ เข้าแถวเลยครับเข้าแถวเลยครับเข้าแถวเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเข้าแถวเลย
ไอ้วันไอ้วันมาจับวิดีโอไปถ่ายที่
ครับ
มาจับวิดีโอไปถ่าย มือสั่นจับไม่ได้มือสั่น
เอาครับเชิญเข้าแถวเลยครับ
ตอนนี้ไม่เตือนเลยเนี่ย
เชิญเลยครับ
เอ่อรางวัลแรกนะครับที่จะมอบนะครับ รางวัลรองชนะรางวัลชนะเลิศนะครับประเภทแชร์บอลก่อนนะครับ ถ้วยรองบอล นะครับก็คือประเภทแชร์บอลนะครับทีม เอ วี Girl ครับพร้อมเงินรางวัลพร้อมเงินบำรุงทีมแล้วก็สนิกเกอร์หนึ่งกล่องครับรองรางวัลถ้วยรองบอลครับประเภทแชร์บอล เอ วี Girl อยู่ไหนครับ
เอวีครับ เอ วี ขอตัวแทนคนหนึ่ง
ขอขอตัวแทนรับรางวัลจากพี่หมูเลยครับถ่ายรูปเลยครับ
เขาแล้วเขาแล้วเขาแล้ว
ใครก็ได้ครับใครก็ได้
เพื่อนเพื่อนนี้โดยเฉพาะ
เอ วี ครับ
อันนี้วิดีโอ
รางวัลชนะเลิศ นะครับถ้วยรองบอล <laughs> ก็คือแชมป์สายล่างนั่นเองครับทีม เอ วี Girl ครับอยู่ไหนครับ อ่ะ เอ วี Girl อ่ะครับ พี่หนูอยู่ไหนครับ เชิญครับกระด้านหน้าครับ
อยู่อยู่อยู่ไหนวะนี่ไง
เชิญครับเชิญ
อ๋อ
เร็วครับ มาเลยครับ อ้าวถ่ายรูปเลยครับเอาเอาด้านนี้เก่งโตมาถ่ายจากด้านนี้เข้าเข้าด้านนี้เห็นนักกีฬาครับ อ่าโตมาถ่ายจากด้านนี้ เออ มารับนะครับโอเคตบมือให้เพื่อนหน่อยนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สามนะครับประเภทแชร์บอลทีมนะครับ ทีมอะไรวะ
ไม่เห็นมองไม่เห็นไม่เก่ง อยู่ฝั่งนู้นใช่ป่ะ อันดับสองใช่ไหมอาจารย์
จัดซื้อครับเลดี้โฟเชิญรับครับ
อันดับสอง
โอ้ย
อ่า
อันดับสองเหรอ
ไหนครับ